สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะ ก็ อยู่กับผมนะครับจิบนช่อง Jee Channel กันอีกแล้วเนาะคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องสินค้า ที่สั่งจาก Shopee อีกหนึ่งชิ้นนะครับ สินค้าชิ้นนี้ก็เป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะเครื่องปั่นน้ำ แบบพกพานะโอเคเนาะก็ มาแกะกล่องนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ เครื่องปั่นน้ำผลไม้เครื่องนี้ก็สามารถที่จะ ชาร์จไฟได้นะครับโอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องนะครับ ดูพร้อมกันเลยนะครับ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ ซื้อมานะครับในราคา รวมส่งก็142นะครับ รวมส่งก็142 บาท สั่งมาโอเคเนาะ ดูท่านผู้ชม โอเคนะครับ เนาะกล่องสวยเลยทีเดียวนะ นะครับห่อหุ้มมาแบบนี้เนาะโอเค ก็ ผมสั่งถ้าจะไม่ผิดนะครับ ผมก็สั่งสีเขียวเนาะ เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าของที่ได้มา เป็นอย่างไร เครื่องปั่นน้ำผลไม้แบบพกพานะครับ โอเค ออกมาแล้วนะครับ มีสายชาร์จมาให้1เส้นนะครับ สายชาร์จหัวชาร์จแบบ ไมโคร USB นะ โอเคนะครับไม่มีอะแดปเตอร์นะครับไม่มี หัวชาร์จมาให้นะครับมีแต่สายเนาะก็สามารถที่จะชาร์จกับ คงจะชาร์จกับมือถือนะครับหัวชาร์จมือถือได้เนาะ ดูนะครับ ตรงปกครับผมสั่งไปสีเขียวนะครับและก็ รูปแบบที่ได้มานะก็ตรงปกทุกอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวมาแกะดูนะ ด้านบนก็เป็นขวาเกลียวนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคตรงนี้ก็ด้านบน หมุนได้นะครับเหมือนกันนะ มีฝาปิดนะครับ2ชั้นนะครับด้านล่างก็จะเป็นแบบ ฝาเป็นรูนะครับแบบตะแกรงนะครับ มีคู่มือมาให้นะครับ1แผ่นนะ คู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ เป็นแก้วแบบนี้นะถอดหมุนได้ มีใบมีดนะครับ4ใบด้วยกันนะ ใบมีดก็เล็กนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองเปิดดู เวลาทำการเปิดนะครับทำการหันนะ ก็จะต้องกดปุ่ม2ครั้งนะครับ โอเคนะครับสำหรับวัสดุนะครับพัสดุเนาะก็ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ค่อนข้างหนาเนาะ ตัวแก้วก็หนานะครับ ดูตัวแก้วนิดหนึ่งนะ โอเคนะครับก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับ โอเคครับคลิปนี้หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาลองปั่นน้ำผลไม้กันดูนะครับ หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ